วิธีการตั้งค่า FPS ให้คงที่นะครับผมมา frame rate คงที่นะ ต้องทำยังไงนะครับผมมาผมสอนต้องขอบคุณคุณพานุพงศ์คุณมือคุณพานุพงศ์มือมากนะครับผมที่มาคอมเมนต์ในคลิปผมอันที่แล้วนะผมก็โอ้โหตาสว่างโจ่งแจ้งเลยขอบคุณมากๆจริงครับผมนะผมนี่แบบคือเล่นเกมนี้แบบได้แน่นอนนะแต่ว่าภาพมันอาจจะแบบไม่ค่อยชัดนะก็คือ frame rate คงที่นะแต่ภาพอาจจะลดลดต่ำแบบ drop ลงมานะทุกคนนะก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะยอมรับในการเล่นแบบนี้ได้ไหมนะถ้ารับไม่ได้คงต้องแบบเปลี่ยนคอมใหม่นะทุกคนจริงๆนะ <laughs> เอาเด้เราดูแบบแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนแบบที่ผมใช้อย่างแรกเลยนะอย่างคลิปที่แล้วนะแบบนี้ผมปรับต่ำสุดนะดูดูดู frame rate มุมขวานะเหลือสี่สิบ สามเก้า สามห้า สามสามเนี่ยมันก็คงที่มันสามสิบ frame rate ทุกคนนะมันก็พอแต่มันก็ยังวิ่งแล้วมันแบบแบบดิวิ่งมันก็ตกตกกันนึงอันนี้คือแบบยังไม่รวมมอนใน map หรือว่าฉากใน map ทุกคนนะเพราะว่าถ้ามีมอนใน map มันก็จะลงไปมากกว่าสามสิบอีกเพราะว่ามันมี detail ของมอนมีของ skill ของ monster อะไรเงี้ยมันก็จะเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยลงมายี่สิบแปดแล้วเห็นไหมแต่ว่าเวลาเจอมอนในใน map จริงๆอ่ะมันจะแบบว่าลดลงมาเยอะมากในการใช้เอฟเฟกต์กับ blah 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 ในการสาด skill เพราะมอนก็สาด skill ใส่เราใส่ skill เราจริงๆแล้วมันมีวิธีวิธีหนึ่งทุกคนนะปรับ FPS ให้แบบไม่ตกเลยอันนี้วิธีนี้ค่าเริ่มต้นนี่ไม่ต้องไปเชื่อมันก็ได้นะไอ้ beginner ก็ไม่ต้องใช้แต่โหมดที่ใช้ได้ผมลองมาแล้วสองโหมดก็คือ เอฟ พี เอฟ เอส อาร์ กับ Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส แต่ เอฟ เอส อาร์ คือโหมดที่คุณคุณมือเขาแนะนำมานะครับทุกคนนะนะแล้วก็ปรับเป็นประสิทธิภาพพิเศษอาจจะเป็น best performance นะครับทุกคนแล้วก็บันทึกมาผมทำให้ดูมา frame rate เนี่ยภาพมันจะแบบไม่ค่อยชัดมากนะแต่ว่า frame rate ลื่นไหลปกติก็คือสามารถแบบบังคับได้รู้เรื่องอะเลยตกมาที่ห้า หกสิบต่ำสุดประมาณห้าสิบสามนะทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนผมเล่นตัวธนูเพราะว่าตัวธนูเนี่ยใช้เอฟเฟกต์กับเยอะมากๆนะทุกคนนะเยอะแบบมหากาพย์เลยจริงๆอ่ะต่ำสุดน่าจะห้าสามอ่ะห้าสองก็ถึงห้าสองอ่ะห้าสิบเอ็ดอ่ะจัดไปน้องจัดไปจัดไปอือหือต่ำสุดน่าจะมันไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับทุกคนนะประมาณนี้ถ้าเจอมอนเจออะไรก็น่าจะประมาณสามสิบพอดีนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นทุกคนนะปรับแค่นี้เลยครับทุกคนแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับผมจริง เอฟ เอส อาร์ บวก Best Performance แค่นี้เลยครับทุกคนจริงๆเลยนะเราดูตั้งค่าปรับปรับแค่ตรงนี้เลยแค่ตรงนี้เลยดูแค่ตรงนี้เลยแค่ตรงนี้จริงๆไม่มีอะไรเยอะอ่ะผมลองไปโหมดหนึ่งให้ดู Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส นะครับผมประสิทธิภาพเป็น Best Performance นะครับผมมาก็คือประสิทธิภาพพิเศษอันนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน frame rate โอ้โหแต่แบบ Intel ตกแล้วตกแล้วมามาไอ้หนูมามาไอ้หนูมาอืมมามามากับพี่น้องมาอืมผมทำให้ดูแล้วมาไม่ตกแน่นอนครับผมทุกคนนะเอฟเฟกต์เยอะอุ้ยแต่ว่า เอฟ เอส อาร์ น่าจะดีสุดทุกคนเพราะว่าอันนี้ Intel ลงมาเหลือ สี่สิบหก สี่สิบห้าเลยดิ โอเคผมว่าในโหมดของการเล่นที่แบบให้มันลื่นไหลนะผมว่า เอฟ เอส อาร์ น่าจะดีที่สุดนะครับทุกคนนะลื่นไหลแบบจัดๆเลยแบบไม่กระตุกกระสู้บอสแบบว่าไม่มีแบบ warp อะ หลบได้ทุก skill อะไรอย่างงี้เออหลักๆคือมันเอาไว้แบบหลบสกุง skill บอสอย่างทุกคนนะแป๊บนึง มา ประมาณนี้ครับทุกคนเอาว่าโหมด เอฟ เอส อาร์ น่าจะดีที่สุดนะครับตอนนี้นะ frame rate ตกน้อยสุดนะจัดไปครับผมมา ถ้าใครยังไม่เชื่อใช่ไหมครับผมลองเล่นอีกโหมดหนึ่งให้ดูมาโหมดที่แบบเป็น Blinder ใช่ไหมที่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเมื่อกี้นี้ มา บับ อันนี้จะคล้ายๆกับโหมดค่าเริ่มต้นนะ เอ็น ไอ เอส ของมันนะ โอ้โหเป็นเรทลงกระจายครับผมอันเนี้ยอือหือ สามสองสามสิบสามสี่ ปัจจัยมันไม่ได้มีแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวแค่แค่เอฟเฟกต์ของเราอย่างเดียวคนมันมีเรื่องของ map เรื่องของ skill monster เรื่องของ monster แบบในฉากใน map มันแบบเยอะมากแบบมอนเยอะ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 ตอน end game มาเจอนะครับทุกคนตอนต้นเกมอาจจะยังไม่เจอหรอกนะ end game เท่านั้นแหละถึงจะเจอ นะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนผมเล่นมาช่วงหนึ่งบทที่หนึ่งถึงหกอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยเว้ยอ่ะช่วง end game ปุ๊บแบบมอนแม่งแบบโอ้โหมหากาพย์แบบอื อีลุงตุงนางมากผมก็แบบเออไม่รู้จะยังไงดีนะประมาณนี้ครับผมไบเนอร์ ประมาณนี้นะก็พอๆกับ เอ็น ไอ เอส แล้วครับผมมา เอฟ เอส อาร์ ดีที่สุดครับผม frame rate ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ แน่นอนนะ จัดไปจุกๆครับทุกคน ผมก็กราบขอบคุณคุณพานุพงศ์คุณเมย์ทีนี้นะครับผมนะเออผมไม่ตาสว่างเลยจริงนะครับผมนะขอบคุณครับใครให้ดูถึงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบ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 ายเจอกันเจอกันบายบาย <laughs> เอาเด้